ทุกคนตอนนี้นะครับผมก็มีภารกิจที่จะมา challenge ตัวเองนะครับการดูแลสุขภาพน้ำหนักนะครับฉบับคนขี้เกียจนั่นเองนะครับตัวส่วนตัวแล้วเป็นคนที่กินเก่งกินเยอะกินอร่อยแต่คราวนี้เวลาพอน้ำหนักเรามันเยอะขึ้นนะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าเออสุขภาพเรามันฝืนไปไม่ไหวแล้วนะครับหนึ่งคือเหนื่อยง่ายเลยสองก็คือปวดหลังสามก็คือทำให้เรารู้สึกว่าเราง่วงนอนง่ายนะครับเหมือนเป็นคนนอนกรนไปปริยายเลยซึ่งมันทำให้สุขภาพเราไม่ดีมากๆเลยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำ challenge ให้กับตัวเองขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เราอ้วนแล้วเราอยากผอมแล้วถ้ามันสุขภาพเราดีขึ้นอ่ะเราก็อยากให้ทุกๆท่านที่ว่าได้ดูคลิปนี้ของปาล์มเองครับมีกำลังใจในการดูแลสุขภาพน้ำหนักมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าเอออยากทำ challenge นี้ขึ้นมาอยากรู้เคล็ดลับกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวตามมาดูเลยว่าขั้นพื้นฐานที่เราจะต้องดูแลสุขภาพน้ำหนักเนี่ยโดยแพทย์ผู้ชำนาญการเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ทุกคนตอนนี้นะครับปาล์มก็ได้อยู่กับแพทย์ผู้ชำนาญการนะครับนายแพทย์สุทธิศักดิ์วงศรีวัฒนกุลนะครับเรื่องของการดูแลสุขภาพน้ำหนักของ Sutthisak Weight Care Center ภูเก็ตครับ
คุณปาล์มมาถูกที่แล้วครับ เพราะว่าที่ Sutthisak Weight Care Center ภูเก็ตเนี่ยสามารถดูแลคุณปาล์มตั้งแต่ต้นจนจบครับเราก็จะมีการประเมินก่อนเลยก็คือเรื่องของการทำ
ครับ
body composition analysis เพื่อดูปัญหาว่าจริงๆแล้วคุณปาล์มน้ำหนักเกินจากสาเหตุอะไร
อืม อืม
และอะไรต้องแก้ไขบ้างเนาะ
ได้ครับ ครับ
อันที่สองก็คือเราจะมีการแนะนำเรื่องของการใช้เปปไทด์คุมหิวนะครับหรือก็ฮอร์โมน
อืม
จี แอล พี วัน นะครับซึ่งตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการคุมหิว แล้วก็เพิ่มกระบวนการในการเผาผลาญพลังงานนะครับแล้วก็ดึงไขมันเอาไปใช้ นอกจากนี้นะครับทางคลินิกนะครับยังมีทีมงานของนักโภชนาการนะครับที่ดูเรื่องของอาหารการกินแคลอรี่ แล้วก็ปริมาณโปรตีนให้กับคุณปาล์มด้วยในระหว่างการรักษานะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของ
อืม
ไอ วี Drip กระตุ้นการสร้างของพลังงานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น แนท หรือว่า Boost and Burn นะครับพวกนี้จะทำให้การน้ำหนักเนี่ยสามารถเป็นได้ต่อเนื่อง ซึ่งหมอมั่นใจว่าคุณปาล์มจะต้องประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักอย่างแน่นอนเลยครับ
ได้ฟังจากคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าข้อมูลครบถ้วนมากๆสำหรับใครที่อยากลดน้ำหนักติดตามปาล์มได้เลยนะครับอยากลดน้ำหนักฉบับคนขี้เกียจติดตามกันตอนต่อไปได้เลยใน อี พี สองครับบ๊ายบาย